เอยโยสวัสดีครับทุกคนผมตูมครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาออกกำลังกายที่บ้านนะครับโดยสามารถที่จะสร้างกล้ามเนื้อได้และลดไขมันได้นะครับกับโปรแกรม Full Body Workout หรือโปรแกรมที่เราเล่นกันทั้งตัวนั่นเองนะเหมาะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มออกกำลังกายหรือว่าคนที่ออกกำลังกายมาระยะหนึ่งแล้วนะก็สามารถที่จะออกกับโปรแกรมนี้ได้เลยนะครับผมโปรแกรม Full Body เนี่ยเราจะเล่นกันกล้ามเนื้อครบทั้งตัวใช่ไหมตั้งแต่อกหัวไหล่หลังท้องแขนขาทั้งตัวเลยใน Workout เดียวนะครับหรือว่าในหนึ่งวันนั่นเองนะครับผมซึ่งโปรแกรม Full Body เนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นการฝึกประมาณวันเว้นวันหรือประมาณสามครั้งต่อสัปดาห์นะครับผมซึ่งโปรแกรมที่ออกมาจะเป็น Full Body A และก็ Full Body B ให้เพื่อนๆได้สลับกันอย่างเช่นวันจันทร์เล่น Full Body A พักหนึ่งวันวันพุธเล่น Full Body B แล้วก็วันศุกร์ก็ไปเล่น Full Body A แล้วก็สลับสลับไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับผมอุปกรณ์วันนี้ที่ใช้นะจะมีตัวดัมเบลคู่หนึ่งแล้วก็ bench ที่ปรับระดับได้นะผมดัมเบลชุดนี้จะเป็นดัมเบลที่สามารถที่จะปรับน้ำหนักได้ตั้งแต่ สองจุดห้า กิโลจนไปถึง ยี่สิบสี่ กิโลนะครับซึ่งการปรับของเขาเนี่ยง่ายมากโดยการหมุนตรงนี้ซึ่งการหมุนเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยฝึกได้สะดวกมากๆครับอย่างเช่นถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนน้ำหนักแบบปรับจาก สิบ โลเป็น สิบห้า กิโลเนี่ยแค่หมุนสองฝั่งให้เป็นเลขเดียวกันหรือเลข สิบห้า กิโลปุ๊บมันก็จะได้น้ำหนักนั้นเลยมันจะต่างจากดัมเบลเปลี่ยนน้ำหนักแบบปกติที่เราจะต้องหมุนเพื่อถอดเหล็กแล้วก็ใส่เหล็กใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งมันจะค่อนข้างที่จะวุ่นวายแล้วก็แผ่นเหล็กเนี่ยที่ค่อนข้างจะเพ่นพ่านมากๆแต่ดัมเบลเนี่ยผมมองว่าเป็นดัมเบลที่สะดวกมากและเป็นดัมเบลในอุดมคติผมเลยนะมันประหยัดพื้นที่แล้วก็สามารถปรับน้ำหนักได้ง่ายและรวดเร็วมากๆนะครับใช้เวลาในการเปลี่ยนแค่ไม่กี่วิเท่านั้นเองส่วนอีกตัวหนึ่งนั่นคือจะเป็น bench นะครับที่สามารถปรับระดับได้เป็นทั้ง decline ได้หรือว่าเบาะราบได้หรือว่าเป็น incline ได้หรือแม้กระทั่งตั้งตรง เก้าสิบ องศาก็ได้นะครับการที่เรามีเบาะที่สามารถปรับระดับได้แบบนี้มันทำให้เราเนี่ยฝึกกล้ามเนื้อเนี่ยได้หลากหลายมากไม่จะเป็นอกก็ฝึกได้อกทุกมัดหลังก็จะฝึกได้ง่ายกล้ามเนื้อมัดอื่นก็จะฝึกได้ง่ายด้วยถ้าเกิดเรามีเบาะนี้นะผมแนะนำว่าสองอุปกรณ์นี้ดัมเบลแล้วก็ bench หรือว่าเบาะนอนเนี่ยเพื่อนๆควรจะมีติดบ้านเอาไว้นะครับผมสำหรับคนที่อยากจะฝึกกล้ามเนื้อที่บ้านนะครับผมแล้วก็เอาโปรแกรมนี้ไปฝึกกันได้เลยนะครับผมโอเคไปเริ่มกันที่ Full Body A เราจะมาเริ่มที่ Full Body A ก่อนนะครับซึ่งท่าแรกเนี่ยจะเปิดเป็นท่าดัมเบล Front Squat Front Squat เนี่ยจะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อขาโดยที่กล้ามเนื้อหลักเนี่ยจะเป็นต้นขาด้านหน้ารวมถึงมีการโดนน่องและก้นไปนิดนึงด้วยนะครับแล้วก็ Front Squat เนี่ยจะได้แกนกลางลำตัวที่สูงมากครับวิธีฝึกก็คือให้เรานะครับเอาดัมเบลมาไว้บนบ่าของเราแบบนี้นะครับผมแล้วก็ความกว้างของขาเนี่ยกว้างประมาณระดับไหล่พอดีนะก็ดันก้นย่อลงไปให้สุดแล้วตอนขึ้นมาเนี่ยให้พยายามเก่งต้นขาด้านหน้าเป็นหลักครับจะโดนขาด้านหน้าได้ดีมากๆ เราไปท่าที่สองนั่นคือท่า incline dumbbell press ซึ่งตอนนี้จะโฟกัสกันที่กล้ามเนื้ออกนะครับโดยเฉพาะกล้ามเนื้ออกด้านบนนะครับผมมันก็จะโดนทั้งหัวไหล่และก็กล้ามเนื้อ tricep อีกด้วยนะครับผมซึ่งเวลาจะฝึกท่านี้เนี่ยน้ำหนักที่ใช้เนี่ยแนะนำให้ใช้เนี่ยน้ำหนักที่เยอะพอสมควรนะแต่ว่าให้เป็นน้ำหนักที่สามารถที่จะโฟกัสกล้ามเนื้อเราได้นั่นเองนะครับและที่สำคัญอีกอย่างนึงคือพยายามหุบศอกเข้ามานิดนึงนะครับอย่ากางศอกมากเกินไปแล้วก็ดันใช้ biceps ในการบีบกล้ามเนื้อหน้าอกเราตลอดและก็อีกอย่างที่สำคัญมากๆคือให้เราบีบสะบักไว้เสมอนะครับผมเพื่อที่จะเล่นแล้วเนี่ยอกจะได้ทำงานอย่างเต็มที่นะครับผมต่อไปท่าที่สามนะครับคือจะเป็นท่า chest supported row chest supported row เนี่ยมันจะเป็นท่าฝึกกล้ามเนื้อหลังที่ง่ายมากโดยที่เราจะมานอนพิงที่เบาะ incline นะครับผมมันจะทำให้เราเล่นได้ค่อนข้างง่ายมากกว่าโดยที่เราไม่ต้องไป set position อะไรมากแล้วก็ตอนเล่นเนี่ยมันจะโฟกัสหลังได้ค่อนข้างง่ายนะครับผมที่สำคัญอย่างหนึ่งเวลาฝึกกล้ามเนื้อหลังนะครับผมนั่นคือการผ่อนสะบักเราต้องผ่อนสะบักไปด้านหน้าให้สุดนะครับแล้วดึง บีบเกร็งสะบักหรือว่าเกร็งกล้ามเนื้อหลังนะครับจะทำให้กล้ามหลังเนี่ยทำงานได้มากขึ้นนะครับแล้วก็อย่างนึงคือเรื่องของมุมองศาของแขนนะครับผมท่านี้ผมแนะนำให้กางศอกกว้างๆนิดนึงนะเพื่อที่จะบีบกล้ามเนื้อหลังส่วนบนเป็นหลักนะครับไม่ใช่กล้ามเนื้อปีกนะครับผมโอเคต่อไปจะเป็นกล้ามเนื้อไหล่บ้างนั่นคือท่าดัมเบล shoulder press นะครับผมไว้ฝึกกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหน้ารวมถึงหัวไหล่ด้านข้างและก็โดนไหล่หลังไปด้วยเพื่อฝึกไหล่รวมนั่นเองนะครับและก็ยังโดนส่วนของ tricep ไปด้วยนะแล้วเราจะเล่นแบบนั่งเล่นนะครับโดยที่เราจะพิงไว้ที่ bench แล้วเล่นขึ้นนะครับตรงนี้มันจะทำให้เราเล่นเนี่ยแล้วสามารถที่จะโฟกัสหัวไหล่เนี่ยได้มากกว่าและน้ำหนักที่ใช้นะครับอย่าใช้เยอะมากนะครับเอาแค่พอดีที่จะฝึกได้ประมาณสิบครั้งนะครับผมแล้วก็ในส่วนของข้อศอกนะพยายามให้ดันข้อศอกมาด้านหน้าให้ท่อนแขนตรงนะครับแล้วก็ดันขึ้นให้สุดนะครับอย่าให้ข้อศอกไปอยู่ด้านหลังลำตัวแบบนี้นะมันจะโดนไหล่น้อยแล้วก็ยกได้ค่อนข้างที่จะเบานั่นเองครับผมถ้าเราไปเราจะกลับไปที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังก็คือท่าดัมเบล hamstring curl นะครับซึ่งท่านี้เนี่ยเราจะเอาดัมเบลตั้งไว้ที่พื้นนะครับแล้วก็ปรับเบาะเนี่ยให้ราบพอดีหลังจากนั้นให้เรานอนคว่ำลงไปนะครับโดยที่หัวเข่าเราเนี่ยจะอยู่ตรงนุ่มๆตรงนี้นะครับแล้วก็ให้ใช้ปลายเท้าของเราเนี่ยหนีบดัมเบลไว้แล้วก็เกร็งท้องทุกอย่างนะครับแล้วก็ curl ดัมเบลขึ้นมาโฟกัสที่ต้นขาด้านหลังนะครับจะโดนทั้งต้นขาด้านหลังแล้วก็โดนก้นรวมถึงน่องไปด้วยนะครับผม ต่อไปจะเป็นในส่วนของกล้ามเนื้อแขนกันบ้างนั่นก็คือท่า incline tricep kickback นะครับซึ่งกล้ามเนื้อที่โดนเนี่ยจะเป็นกล้ามเนื้อหลังแขนทั้งหมดโดยเฉพาะกล้ามเนื้อมัด long head หรือหลังแขนมัดที่ใหญ่ที่สุดนั่นเองนะครับทำให้แขนเราเนี่ยใหญ่มากขึ้นเพราะกล้ามเนื้อ tricep เนี่ยเป็นกล้ามเนื้อที่มัดใหญ่มากๆนะครับของแขนของเราถ้าอยากแขนใหญ่เนี่ยเล่น tricep ให้มากกว่า bicep นะครับผมขั้นต้นก็คือปรับเบาะให้เอียงขึ้นมาเป็นระดับ incline เอียงประมาณสามสิบองศาถึงสี่สิบห้าองศานะครับหลังจากนั้นเวลาฝึกเนี่ยให้ยกดัมเบลขึ้นมาหนีบศอกติดลำตัวเตะดัมเบลไปและหนีบศอกให้นิ่งครับแล้วก็โฟกัสที่หลังแขนของเราเป็นหลักซึ่งท่านี้สามารถเล่นได้พร้อมกันทั้งสองข้างเลยนะครับมันก็จะประหยัดเวลามากๆต่อไปท่าที่เจ็ดนั้นเป็นการฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับซึ่งมันจะโดนทั้งกล้ามเนื้อซิกแพคและก็ oblique หรือท้องด้านข้างนั่นคือท่า Switch Mountain Climber Switch Mountain Climber เนี่ยเราจะเอามือนะครับค้ำไว้ที่เบาะแล้วก็ยืดตัวให้ตรงและพยายามเกร็งท้องตลอดแล้วหลังจากนั้นก็คือยกขาเข้ามาหามืออีกข้างหนึ่งสลับอย่างนี้นะเพื่อให้ท้องด้านข้างเนี่ยทำงานพร้อมกับกล้ามเนื้อซิกแพคด้านข้างนะครับผมฝึกประมาณข้างละยี่สิบครั้งรวมแล้วทั้งหมดสี่สิบครั้งต่อหนึ่งเซตนะครับผม โอเคครับนี่ก็คือ เจ็ด ท่าของ Full Body A นะครับ ต่อไปนะเราจะเริ่มต่อไปที่ Full Body B นะครับ Full Body A เนี่ยเพื่อนๆก็เล่นวันหนึ่งนะ Full Body B ก็เล่นอีกวันหนึ่งนะครับ ให้มีระยะห่างแต่ละโปรแกรมเนี่ยอย่างน้อย หนึ่ง วันนะครับ อย่างเช่นประมาณวันเว้นวันนั่นเอง เริ่มที่ Full Body B ท่าแรกจะเป็นท่า Dumbbell Deadlift นะครับ Deadlift เนี่ยจะเป็นท่าที่ไว้ฝึกกล้ามเนื้อที่เยอะมากนะครับ เป็นท่าที่ฝึกแบบ Full Body เลยจริงๆนะครับ โดนกล้ามเนื้อเยอะมากตั้งแต่แขน หัวไหล่ หน้าอก หลัง ท้องขาทั้งหมดก้นอีกด้วยนะครับ คือครบทั้งตัวแต่หลักๆเนี่ยมันจะโดนไปที่เรียกว่า posterior chain มากกว่า หรือว่าแผงหลังทั้งหมดนั่นเองตั้งแต่หลังลงไปที่ก้นลงไปที่ต้นขาด้านหลังนะครับผมข้อสำคัญของ deadlift นะอย่าโฟกัสที่หลังส่วนล่างนะครับหลังเนี่ยให้เราค้างไว้ให้เป็นเส้นตรงมากกว่านะครับสิ่งที่เราต้องออกแรงเลยคือบริเวณขาและก็สะโพกมากกว่าครับหลังเนี่ยแค่เป็นตัวยึดให้ตัวเราเนี่ยตรงแค่นั้นเองนะถ้าเกิดเราใช้หลังในการออกแรงเนี่ยมันทำให้เราปวดหลังได้นะครับแล้วก็พยายามลงไปเนี่ยก้นเนี่ยต่ำกว่าหัวไหล่ของเราแต่สูงกว่าหัวเข่านั่นเองนะครับผมอย่าให้ก้นสูงระดับเดียวกับไหล่หรือว่าก้นต่ำระดับเดียวกับหัวเข่านะครับผมให้อยู่ระหว่างตรงกลางนั่นเองนะครับผมโอเคท่าต่อไปจะเป็นท่ากล้ามเนื้ออกนะครับนั่นคือท่า ดัมเบล press นะครับดัมเบล press เนี่ยเราจะปรับเบาะให้ราบไปเลยนะครับผมขนานพื้นพอดีซึ่งกล้ามเนื้อที่ได้เนี่ยก็คือกล้ามเนื้ออกโดยรวมทั้งหมดรวมถึงยังโดนหัวไหล่แล้วก็ triceps ด้วยนะครับแต่สิ่งที่สำคัญคือเราจะโฟกัสที่อกมากกว่านั่นเองนะครับหลักๆของกล้ามเนื้ออกก็คือเราจะต้องบีบสะบักไปด้านหลังนะครับตลอดแล้วก็ดันโดยใช้ biceps เนี่ยในการบีบกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับให้อกได้ทำงานมากกว่าหัวไหล่แล้วก็ triceps นะครับผมพยายามโฟกัสนะครับน้ำหนักอย่าใช้เยอะมากเอาที่เราโฟกัสได้นะครับผม โอเคต่อไปจะเป็นกล้ามเนื้อหลังนะครับ จะเป็นท่า one arm dumbbell row หลักๆนะครับ เราจะมาโฟกัสที่กล้ามเนื้อปีกกัน ซึ่งเวลาเราเล่นแบบ one arm หรือหนึ่งข้างด้วยดัมเบลเนี่ย เราจะสามารถบีบดัมเบลไปได้ลึกมาก หมายความว่าปีกจะทำงานแบบดีมากๆครับผม ท่านี้สามารถใช้น้ำหนักที่หนักได้เลยนะ แต่ว่าต้องโฟกัสให้ได้ด้วยนะครับ หลักๆนะครับ ตอนลงเนี่ยพยายามผ่อนแขนหรือผ่อนสะบักให้สุดนะครับ และตอนดึงนะครับให้หนีบศอกติดลำตัวแล้วบีบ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 ปีกให้ลึกที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะ ปีกเราจะทำงานหนักมากๆ และทำงานลงไปลึกสุดๆเลย โอเคท่าต่อไปนะจะเป็นท่านะครับฝึกกล้ามเนื้อไหล่นั่นก็คือท่า ดัมเบล Side Lateral Raise นะครับผม ซึ่งท่านี้จะโดนกล้ามเนื้อไหล่ด้านข้างโดยตรง เพิ่มความกว้างของลำตัวให้มากขึ้นนะครับ ไหล่ข้างเนี่ยจะเป็นมิติหนึ่งที่ทำให้ตัวเราหรือไหล่เราเนี่ยกว้างมากขึ้นนั่นเอง วิธีการฝึกของหัวไหล่ด้านข้างนะครับ แนะนำให้เพื่อนนะครับกดสะบักลงด้านล่างค้างไว้นะครับ แล้วก็ให้แขนเนี่ยเอียงมาด้านหน้าเล็กน้อยนะครับผม แล้วก็ยกขึ้นนะครับผมเพื่อจะให้ไหล่ด้านข้างเนี่ยได้ทำงานอย่างเต็มที่ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยให้ก้มตัวมาด้านหน้าเล็กน้อย แล้วก็ยกขึ้นนะครับผม โอเค ต่อไปเป็นกล้ามเนื้อขากันบ้างนะคือท่า ดัมเบล Bulgarian Split Squat เป็นการที่เล่นกันทีละข้างนะครับผม มันก็ทำให้ ขาเราเนี่ยทั้งสองข้างเนี่ยมีการออกแรงหรือว่ามีกล้ามเนื้อที่เท่ากันนั่นเองนะครับน้ำหนักเนี่ยไม่ต้องใช้เยอะมากเพราะเป็นท่าที่เล่นค่อนข้างที่จะยากใช้พลังงานเยอะและที่สำคัญคือเมื่อเล่นแบบ Bulgarian Split Squat เนี่ยเท้าเราเนี่ยจะต้องตั้งบนเบาะนะครับมันจะทำให้ระยะการลงของขาด้านหน้าของเราเนี่ยมันลงได้ลึกมากเพราะนั้นก็จะใช้พลังงานสูงมากและก็ใช้กล้ามเนื้อที่สูงมากอีกเช่นกันนะพยายามเกร็งท้องและก็หน้ามองตรงตลอดนะครับผมโอเคต่อไปจะเป็นกล้ามเนื้อแขนกันบ้างนั่นคือท่า ดัมเบล Preacher Curl นะครับนั่นก็คือท่าที่ไว้โดนกล้ามเนื้อหน้าแขนทุกมัดเลยนะครับผมเก้าอี้ตัวนี้มันจะมีตัวเอาไว้ค้ำนะครับสามารถที่เอาข้อศอกเราเนี่ยมาค้ำได้นะครับมันทำให้การฝึกของเราเนี่ยมันนิ่งมากขึ้นโดยที่ศอกเราเนี่ยจะไม่ค่อยขยับมันจะใช้ biceps เนี่ยล้วนๆเลยไหล่หน้าเนี่ยจะมาใช้น้อยมากๆนะครับผมเวลาฝึกนะพยายามเอาจักรแร้ของเราเนี่ยอัดเข้าไปในบล็อกตรงนี้นะครับมันจะทำให้ข้อศอกเราเนี่ยมันนิ่งที่สุดแล้วก็เล่นช้าๆนะไม่ต้องรีบพยายามค่อยๆโฟกัสกล้ามเนื้อไปเรื่อยๆนะครับ โอเคต่อไปจะเป็นท่าในการฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับท่าสุดท้ายแล้วนั่นก็คือท่า crunch นั่นเองนะครับซึ่งท่านี้เราจะมาฝึกกันบนเบาะได้เลยนะครับซึ่งท่า crunch เนี่ยมันจะดีกว่าท่า sit up เยอะมากนะครับท่า crunch เนี่ยจะโดนกล้ามเนื้อหน้าท้องโดยตรงนะครับส่วนท่า sit up เนี่ยมันจะไปใช้บริเวณพวกหลังล่างเนี่ยมากกว่านะเพราะงั้นเนี่ยผมแนะนำให้ฝึกท่า crunch มากกว่าท่า sit up นะผมท่า crunch เนี่ยเราจะขึ้นขึ้นมาน้อยมากนะครับแล้วก็พยายามเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องค้างเอาไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วก็ลงนะครับเล่นช้าๆพยายามขึ้นมาเกร็งค้างไว้สัก หนึ่งถึงสอง วินาทีนะครับเพื่อที่จะให้กล้ามเนื้อเนี่ยได้ทำงานอย่างเต็มที่นะครับผม โอเคครับนี่ก็คือตารางในการฝึก full body เล่นกล้ามเนื้อทั้งตัวนะสามารถที่จะฝึกที่บ้านได้เลยโดยแค่มีอุปกรณ์แค่สองชนิดเท่านั้นก็คือดัมเบลแบบปรับระดับได้เพื่อที่จะสร้างความท้าทายให้กับกล้ามเนื้อเรามากๆนะสามารถปรับระดับความท้าทายขึ้นไปได้เรื่อยๆนะเหมาะมากที่จะมีติดบ้านไว้และอีกตัวนึงก็คือเก้าอี้หรือ bench ที่สามารถปรับระดับได้เพื่อที่ทำให้เราเนี่ยฝึกได้กล้ามเนื้อหลายๆส่วนได้ครบทุกมัดนั่นเองนะครับถ้ามีแค่นี้เราสามารถที่จะฝึกกล้ามเนื้อได้ครบทุกส่วนของร่างกายเลยนะครับผมและก็ตาราง full body เนี่ยก็เพื่อนๆสามารถที่จะฝึกได้เลยครับแบบวันเว้นวันนะสลับไปเลย full body A พัก full body B พัก full body A สลับไปได้เรื่อยๆเลยนะครับสามารถที่จะพัฒนากล้ามเนื้อหรือคนที่ลดไขมันก็เล่นโปรแกรมนี้แล้วก็ลดไขมันได้เช่นกันนะแต่ก็ต้องควบคุมอาหารด้วยนะเพื่อที่จะให้ได้โปรตีนที่เพียงพอพลังงานที่เพียงพอไขมันที่ดีเพื่อที่จะสามารถที่จะสร้างกล้ามเนื้อเราขึ้นได้แล้วก็สามารถที่จะลดไขมันไปได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็สำหรับ adjustable dumbbell เนี่ยอยู่ที่ราคาลูกละ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่วน adjustable weight bench เนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะสั่งซื้ออุปกรณ์ทั้งสองตัวนี้ได้ที่ร้าน เอ็กซ์ ที Pro ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือว่า เจ ดี นะครับผมแล้วก็ยังมีโปรโมชั่น สิบเอ็ด สิบเอ็ด ถ้าเกิดว่าดัมเบลเนี่ยพร้อมกับ bench เนี่ยก็จะสามารถที่จะลดไปได้อีกถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมก็ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นี้นะครับอย่าลืมนะครับสินค้าทุกอย่างจะลดกระหน่ำนะครับทุกแพลตฟอร์มเลยทั้ง Shopee Lazada และก็ เจ ดี นะครับสำหรับคนที่ซื้อไม่ทันในแคมเปญ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้อีกครั้งหนึ่งในวันที่ สิ สิบสี่ พฤศจิกายนใน Shopee นะครับผมก็ลดสูงสุดในรอบปีเช่นกันนะครับผมหรืออย่างหนึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะคลิกลิงก์ด้านล่างใต้ description ได้เลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับที่สามารถจะคลิกเข้าไปเพื่อที่จะสั่งซื้อเข้าไปใน Shopee ได้เลยนะครับผมโอเคทุกคนก็ประมาณนี้สำหรับการฝึก full body ในการออกกำลังกายที่บ้านที่สามารถที่จะพาเพื่อนๆเนี่ยสร้างกล้ามเนื้อได้และก็ลดไขมันได้สร้างหุ่นเทพๆได้อีกด้วยนะครับผมโอเคครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่จะชมที่ตามฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย